เอาละครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีคร
ครับสวัสดี
ครับสวัสดี
ับสวัสดี
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
อ่ะสวัสดีนะคะอ่ะเป็นไงคะวันนี้กับการเปิดตัวแบรนด์ใหม่ เป็นไง
เอาเลยครับ
เป็นไงบ้างครับผมก็รู้สึกดีใจครับแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยครับแล้วก็เป็นครั้งแรกนะครับผมกับการเปิดตัววันนี้นะครับแล้วก็รวมถึงพรีเซนเตอร์คนแรกของแบรนด์
<chuckles>
Buddy Bestie คือน้องเจมส์ครับผม
ครับผม
ใช่ครับ
ทำไมถึงเป็นน้องเจมส์คะ
ดูจากริมฝีปากของน้องได้เลยครับ
ตอนแรก อันอันแรกก่อนเลยว่าทำไมถึงเปิดตัวผลิตภัณฑ์แรกเป็น lip tint ก่อน
โอเคครับทำไมถึงเป็น
อ๋อ
lip tint ก่อนครับผม
คือจริงๆ แบรนด์ BuddyBestie อะครับ จริงๆ เราไม่ได้กะว่าจะแบบอยู่แค่ในโหมดของแบบลิปอย่างเดียว คือเราไปถึงเทรนด์แฟชั่นต่างๆด้วย แต่ว่าเรารู้สึกว่าเริ่มจาก cosmetic ก่อนดีกว่า เพราะว่าเวลาใครจะออกไปไหนอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันเหมือนแบบ ส่วนใหญ่น้อยมากที่แบบว่าทุกคนจะออกไปแบบหน้าโล้นๆเลยใช่ไหมครับ มันเหมือนแบบเป็นลิปเนี่ยมันเหมือนเป็นจุดที่เหมือนเป็นเครื่องประดับอันนึงของเราอะแบบว่าพอเราเติมลิปเข้าไปในปากบางคนรู้สึกว่าแบบแค่นี้ก็ออกไปไหนมาไหนได้แล้ว แล้วก็เราพยายามทำ product อันนี้ออกมาที่เป็นลิปเนี่ยให้เหมือนกับทุกๆคนนะครับสามารถที่จะใช้ได้โดยแบบทุกๆวันได้เลย แล้วก็เจ้าลิปอันนี้เนี่ยมันก็สามารถที่จะแบบปัดแก้มปัดตาได้ด้วยครับเรารู้สึกว่าเอออันเนี้ยมันน่าจะตอบโจทย์กับบางคนที่แบบอาชีพหรือว่างานที่มันเร่งรีบในแต่ละวันนะครับก็คือแบบปุ๊บเติมมีแค่ลิปอันนี้อันเดียวใช่ไหมมันครบเลย
ใช่ครับผม
แบบว่าทั้งแก้มทั้งตาทั้งปากครับผม
ถ้าอย่างนั้นทำไมถึงเลือกน้องเจมส์เป็นพรีเซนเตอร์
เอาทำไมถึงเลือกผมวะพี่นิว
ทำไมถึงเลือกเจมส์เหรอครับจริงๆด้วยความที่ว่าเราเราสามคนอ่ะก็แบบ
เราเลือกจาก
คิดมาเยอะมากๆแต่เรารู้สึกว่าสุดท้ายแล้วว่าอยากให้เป็น JamesSu เพราะว่าเจมส์อ่ะเป็นคนที่อย่างแรกเลยน้องน่ารัก
อืม ใช่
สองริมฝีปากสวยครับทุกคน
ใช่ครับผม
แล้วก็สามรู้สึกว่าตอบโจทย์กับ branding Buddy Bestie มากๆ ก็เลยเป็นน้องเนี่ยแหละครับผมที่ตอบโจทย์ที่สุดครับผม
อืม ขอบคุณครับ
ครับ
เอาจริงผมมองมองสีปากของพี่โบ๊ทกับสีพี่นิวเยียร์แล้วสีพี่อยู่ <laughs> เพราะว่าคือแต่ละละคนอะครับคือแบบด้วยความที่จะพูดไงเดี๋ยว
character ที่แตกต่างกัน
ใช่ฮะใช่
อืม เราวันนี้เราก็ทากันมาคนละสีอ่า
ใช่ครับของนิวยาสามสีเลยครับ
<laughs> โอ้โห
แต่สวยมากนะ
<laughs> mix กันใช่ครับสามสีเลยครับ
มีทั้งหมดกี่สีกี่เฉดอะไรยังไงบ้างคะ
มีกี่สีกี่เฉดครับ
ก็คือลิปของเราคอแรกเราออกมาแค่ แปด สีก่อนครับ ซึ่งกันว่า แปด สีอะมันเพียงพอแล้ว ต่อแบบ everyday look ของทุกๆคน
อืม
ใช่
อืม
นี้แต่ละท่านเป็นสีอะไรเชิญ
อ่า
ได้ไหมคะ
ได้ครับ
เริ่มเริ่มจากบัวก่อนแล้วกันครับของบัวจะเป็นสีพีชี่นะครับผมมันก็จะเป็นสีแบบสีเป็นออกพีชหน่อยมันจะมีความชมพูส้มๆรวมกันอะไรประมาณนี้อ่า
ครับผม ครับผม
อืม โอเคก็จากเจมส์นี่ครับผม
แล้วของ นี่แฟนคลับรอแน่นอนว่าน้องเจ่มส์เขาชอบสีไหน
นี ไม่คือมีหลายคนถามเจมส์เยอะมากตั้งแต่ตอนที่แบบว่าเริ่มเปิดตัวแบบแล้วก็แบบตอนไลฟ์อะไรประมาณเนี้ยแต่คือเราอยากจะมาบอกอีกทีก็คือวันที่เราเปิดตัวเลยว่า
ครับ
ครับ
เจมส์ใช้เบอร์นี้นะครับศูนย์หกครับเป็นสี Bear Grape ใช่ไหมครับผม
ใช
ใช่
ใช่
่ครับ
ครับ
มันจะเป็นสีที่เจมส์รู้สึกว่ามันเหมาะกับเจมส์มากสุดละแบบจะใส่จะแต่งชุดไหนก็ก็รอดอะไรอย่างเงี้ยแบบแบบเป็นชุดธรรมดาหรือว่าเป็นชุดที่มาวันนี้ก็ก็รอดครับผมใช่
อืม เป็นสีเรียกว่าแบบเป็นสีกันตายเนาะเราแบบใช้ได้
ใช
ถูก
่
เรื่อยๆแล้วก็จริงๆในภาพ
ต้อง
ad ต่างๆอะครับก็คือภาพหลักที่เราโปรโมทไปอะก็คือเป็นสีนี้เลยสีที่น้อง
ใช
ใช่
ใช้เลยใช่ครับ
่ครับผม
ครับผมแต่หลายๆคนก็ทายถูกจากการที่เหมือนกับแบบว่าเหมือนเจไปกดไลค์แค่สีนี้แค่สีเดียว
เออ ใช่
เอาแล
ใช่
ใช่หรือว่า
้ว
แล้ว
แชร์ story สีนี้สีเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วเจมก็แบบว่าเอ้ย มันจะดูเด่นไปไหมก็เลยแบบเออไปกดถอดไลท์ออก
ว่าแต่ไม่ทันแล้วใช่
แต่ก็ไม่ทัน
ไม่
ไหมครับ
แล้วใช่ครับ
น่าถอดไรเลย
ส่วนของนิวเยียนะครับผมทาสามสีครับก็คือ
โอเค
สี่ศูนย์สอง ครับ สี่ศูนย์ห้า ครับแล้วก็ สี่ศูนย์หก ครับผม
อ่
สวย
ผสมกัน
า
มาก
ครับผมเนื่องจากว่าลิปของเราเนี่ยมันสามารถใช้
อ่า
blend สีต่างๆกันอ่ะพอ blend แล้วเนี่ยมันก็เกิดสีใหม่
อืม
ทำให้ริมฝีปากของเราเนี่ยมันก็มีความอวบอิ่มแล้วก็ดูแบบ สวยอืม
ใช่ครับใช่ครับ
ของก้านละ
ส่วนของการก็คือศูนย์หกกับศูนย์สองครับเบนกัน
อื
อ่
ใช่
ม
า
ครับก็จะดูแบบแดงๆอมกำๆนิดนึง
ใช่ครับ
อ่าเป็นตุ่นๆนิด
ถูกต้องครับผม
ใช่
นึง
แล้วก็วันนี้อยากเอาแก้มทาแก้มด้วยครับ
ครับ
สี่ศูนย์สี่ ครับ
อ่า
เอ
น่ารัก
ใช่ครับ
อ
มาก
ได้ใช้จริงๆบอกแล้วผลิตนี้ทุกคน
ไม่ใช่จริงๆครับผม
ได้ใส่จริง
ผลิตภัณฑ์นี้ทุกคนได้ใช้จริงๆแน่นอน
อ่า
ถูกต้องครับผม
ใช่ครับ
ความพิเศษของครั้งนี้ก็คือมี character ของแบรนด์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ใช
ผม
ผม
ตัวน้อง่อะไรกันบ้างคะ
ตัวน้องเหรอครับผมจริง
มีนะ
อ่า
น้องสามตัวเนี้ยมีชื่ออะไรบ้างอ่า
ๆโอเคสามตัวนี้นะครับก็คือมีน้อง
มีน้องบัดดี้ครับที่เป็นน้องหมีแล้วก็มีน้องเบสตี้ที่เป็นน้องกระตุย
อืม อ่าครับ
ใช่ครับ
อ่า
ผม
ผม
แล้วก็มีน้องเจมมี่น้องเจมมี่นี่คือ
เจมมี่
represent ความเป็นน้องเจมพรีเซนเตอร์ของเราเลย
ใช่ครับ
ใช่
ได้
น้องแมวใช่
ครับ
น่ารัก
ครับผม
ทำไมถึงเป็น
มาก
Buddy Bestie คะชื่อ
ชื่ออ่าน้องเนี่ย
ครับผมเนื่องจากว่าคอนเซปต์แบรนด์ชื่อ Buddy Bestie อะครับผมคือเราอยากให้ทุกคนมาสู่กับ branding ของเรากันนะครับผมมีความแบบเป็นคู่หูเพื่อนซี้เพื่อนสนิทกันนะครับผม
อืม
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 อย่างตัวน้องหมีกับตัวน้องกระต่ายเนี่ยคือเราอยากจะ represent ถึงความแบบว่าทุกคนสามารถใช้ได้หมดยูนิเซ็กไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงนะครับผมหรือว่าเพศทางเลือก แอล จี บี ที คิว พลัส เหมือนกันนะครับผม
อืม
แล้วก็ตัวน้องเจมี่เนี่ยที่ represent ถึงความเป็นน้องเจมส์เนื่องจากว่าน้องเจมส์เนี่ยเป็นคนที่ชอบแมวอยู่แล้ว
อ่าครับ
อืม
แล้วแบรนด์ของเราก็จะมีกล่องจุ่มด้วย
อ๋อ
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ผมชอบ
ครับผม
ผมก็จะมีตุ๊กตาด้วยกันกล่องจุ่มก็คือตัว
มากอันนี้
Secret เนี่ยก็คือน้องเจมี่นั่นเองครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม
อ่า ได้ครับ
น่ารัก
เรียกได้ว่า เออเรียกได้ว่าชื่อแบรนด์ก็มาจากการรังสรรค์ความคิดที่แบบเออมี
ใช่ครับผม
ใช่ครับใช่ครับ
เนื่องจากว่า branding ของเราอะครับเราอยากให้ทุกคนได้จับได้ touch กับ branding ของเราไม่ใช่แค่ตัว Product ของ Cosmetic ครับผมของเราเนี่ยอยากให้ทุกคนมาสนุกกับแบรนด์ของเราด้วยกันเพราะว่ามันมีตัวกล่องจุ่มด้วยแล้วก็ในอนาคตนะครับผมก็จะออกลายอื่นๆอีกไม่ว่าจะเป็นของแบบ merchandise ต่าง
มันจะมีแบบเสื้อผ้าของใช้อะไรอย่างเงี้ยครับนั่นคือเราถึงบอกเราเจ้าแบรนด์อันเนี้ยเราไม่ได้แค่ว่าแบบเป็น
อ๋อ
cosmetic อย่างเดียวเราพยายามจะแบบไปทุกๆอย่างเลยครับ
ๆใช่ครับผม
อืม
ได้ยินมาว่ากระแสตอบรับที่ออกมาล็อตแรกคือถล่มทลาย
ใช่ครับ
โซเอาครับผม
ดีมากครับ
อืมใช่ครับต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนด้วย
ตอนนี้คือไม่สามารถขายขายปลีกชิ้นได้เลยเพราะว่าของไม่พอ
ใช่ครับ
ใช่คือมี
ขายครับ
ขายปลีกชิ้น
คือมีบางคนแบบว่าอยากจะได้เป็นแค่แบบสีๆอะครับอะไรเงี้ยแต่
อ่าครับ
ใช่
คือด้วยความที่เหมือนแบบล็อตแรกเราออกมาแล้วคือแบบมันเกลี้ยงหมดเลยเราก็เลยต้องแบบขอโทษทุกคนด้วยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวกำลังจะเร่งการผลิตครับผมเพื่อจะได้ออกมาขายเป็นแบบสีๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อุ๊ยอย่างนี้เป็นพรีเซนเตอร์ยาวๆไปตลอดเลยนะถ้างั้น
คิดว่าน่าจะตลอดเลยครับผมสนใจตลอดไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว สนใจมากเลยครับเดี๋ยวล็อกสี่เบอร์หกให้ผมด้วย
เราเราเราต้องอยู่ที่เขาแล้วครับ
ได้เลยครับผมผมชอบมาก
<laughs> ครับ
แล้วพูดถึงกิจกรรมในวันนี้นิดนึงเนาะเปิดตัวแล้วก็มีแฟนๆมาร่วมด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ครับ
พิเศษอะไรบ้างคะวันนี้
ผม
ความพิเศษในวันนี้อ่ะเป็นคุณการบ้างครับผม
ได้ครับ ก็คือความพิเศษในวันนี้มันจะเป็น Exclusive ที่เราได้อ่าเอาแฟนๆ ของน้องเจมส์ทั้งหมด หนึ่งร้อย ท่านครับ แบ่งเป็น Top Spender ยี่สิบ ท่าน แล้วก็ Lucky Fan แปดสิบ ท่าน เข้ามาร่วมในฮอลล์แห่งนี้ครับผม ก็จะมี benefit กับน้องเจมส์มากมายเลย ซึ่งวันนี้อาจจะยาวนิดนึง อาจจะต้องแบบ
อืม
สู้ๆนิดนึงนะครับน้อง
มันมีกิจกรรม
ได้ไม่เป็นไรครับ
เจมส์
มีอะไรร่วมกันในงานสนุกคิดว่าจะเป็นเอ่อความประทับใจอีกความประทับใจหนึ่งที่แฟนๆจะได้กลับไปในวันนี้แน่นอนครับ
ใช่ครับผม
ตื่นเต้นมากเลยพอแบบว่าพอได้ยินไอ้จำนวนคนอีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ย
ใช
หนึ่งร้อยคน
่
จริงๆอย่างตัวพวกเราเองอะครับ
หนึ่งร้อยท่าน
อย่างเยียกับพี่โบเนี่ยรู้จักกับน้องเจมมานานมาก
มากๆแล้วครับ
อืม
แล้วก็เราร่วมงานกับน้องมาหลาย ๆ โปรเจกต์ แล้วพอเป็นครั้งนี้เนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์เต็มตัวของ BuddyBestie ภายใต้ของเจ้าของแบรนด์พวกเรา สาม คนเอง บอกเลยว่าดีใจมาก ๆ เพราะว่าจุดเริ่มต้นของเจมส์เนี่ยคือเจมส์เป็นแฟนคลับของเราสองคนมาก่อนด้วย
ใช่ถูกต้อง
แล้วพอรอบนี้เหมือนน้องได้มาเป็นศิลปินเต็มตัว แล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยเรามีโอกาสแบบได้มาทำงานกับน้องเรารู้สึกว่าน้องเป็นคนที่น่ารักแล้วก็ friendly มาก
เอาขอบคุณครับผม
ใช่ครับ
ๆแล้วก็แบบที่บอกไปว่าเออขอบคุณทุกคนที่ support แบรนด์ BuddyBestie รวมถึงน้อง JamesSu ด้วยนะครับผม
คร
ขอบคุณนะครัับ
บ
ขอนิดนึงน้องเจมส์คะอ่ะความรู้สึกที่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์
ความรู้ก็คือเอาตั้งแต่แรกเลยก็คือตอนแรกกับผมเป็นแฟนคลับของอ่าพี่โบ๊ทกับพี่นิวเยียร์มาก่อนครับแล้วก็
น่ารักมาก
ใช่แล้วแบบว่าก็เอาจริงๆมันก็แบบเออเป็นสิ่งที่ผมก็ไม่เคยคิดเหมือนกันว่าจะได้มาร่วมงานกันแล้วก็ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์พี่ๆทั้งสองคนด้วยแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือด้วยความรู้สึกส่วนตัวของผมก็คือผมเป็นคนที่ชอบทาลิปอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับแบบถ้าวันไหนไม่ได้ทาคือไม่กล้าออกจากบ้าน
อืม อืม
เพราะมันจะดูป่วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็พอเราได้มาเจอลิปที่เรารู้สึกว่ามันสามารถใช้กับเราได้จริงๆแล้วก็บวกกับเราได้เป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์นี้ด้วยมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่ามันก็ยิ่งแบบ
<laughs>
completely ในตัวเราอีกอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ขอบคุณพี่ๆแฟนๆทุกคนมากๆเลยนะครับผมที่ support เจมส์แล้วก็ support ทาง BuddyBestie แล้วก็ support ทุกๆอย่างเลยขอบคุณมากๆนะคร
ขอับคุณครับ
บ
สุดท้ายเนาะฝากช่องทางการจับจองสิ่งนี้เออ
ครับผม
อ่าเอาเลยครับคุณนิวเยียร์ <laughs>
ทุกคนสามารถติดตามสินค้าได้นะครับผมผ่านทาง Instagram BuddyBestie Official นะครับผมแล้วก็ในอนาคตนะครับ BuddyBestie จะมีวางขายผ่านทางออฟไลน์หน้าร้านทั่วสาขาในประเทศไทยเลยนะครับผม
ว้าว
ครับผม
แล้วก็จะมีใน Line Shopping นะครับผม Shopee Lazada แล้วก็ TikTok Shop เร็วๆนี้ครับผม
ครับผมฝากด้วยนะครับ
ครับผม
ฝากด้วยครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครั
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
เดี๋ยว
บ